พี่น้องเออเติ้นคิดว่าความจนมันเป็นกรรมพันธุ์ไหมอะ ความจนมันไม่ใช่กรรมพันธุ์นะแต่ผมจะทำมันให้เป็นกรรมพันธุ์ความรวย ไม่สำคัญว่าเติ้นจะเกิดมาจนหรือว่าลำบาก แต่ทุกคนสามารถจะเปลี่ยนแปลงชีวิตประสบความสำเร็จได้ร่ำรวยได้แน่นอน เพียงแค่เติ้นมีความตั้งใจและการรู้วิธี ความขยันมันเป็นสิ่งที่ดีนะแต่ว่าเติ้นต้องขยันให้ถูกที่กัน ธุรกิจเครือข่ายไม่ได้ยากอย่างที่คิดที่หลายๆคนทำแล้วไม่สำเร็จเพราะว่าทำแล้วไม่ถูกวิธีไม่เข้าใจไม่ถูกที่กัน ทีนี้เป็นธุรกิจเครือข่ายแนวใหม่ลบภาพเดิมๆไปได้เลยแต่เติ้นเคยรู้จักมาแต่ผมทำไม่ได้จริงผมคงไม่กล้ามาแลกในวันนี้ ลองเปิดโอกาสให้กับตัวเองได้เรียนรู้เส้นทางใหม่ๆเพราะมันอาจจะเป็นโอกาสที่ใช้ ดีว่าเติ้นปล่อยให้มันผ่านไปโดยที่ไม่รู้ว่ามันคืออะไรเลย